มื้อนี้บ่มีงานค่ะพี่น้องบ่มีงานสามมื้อค่ะว่างนะคะ พี่น้องซ้ำแม่อุ้มเลยค่ะ อันนี้ไซส์ S นะคะซ้ำหนูค่ะ พี่น้องไซส์ S
ค่ะน้ำหนักตั้งแต่เจ็ดสิบโลขึ้นไปน่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ ไม่เกินแปดสิบโล
ผู้ใดจ้อยก็ไม่อุ้มกับ L ครับลงไปครับ ผู้ใดอ้วนก็ไม่อุ้มกับ เอ็กซ์ แอล ครับ
สอง เอ็กซ์ แอล
ครับสอง เอ็กซ์ แอล
ถ้าผู้ใดจอยวันนี้ก็จักรยาน อยากแขนไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวว่าใครจอยสุดแล้ว
ฮะ
ของตามนั้น
ถ้าทำพอตุ่มกับหา เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะพอตุ่มใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
สั่งแล้วโอนแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ พี่น้องเบิ่งรายละเอียดอยู่หม่องปักหมุดเลยนะคะ โอนแล้วลูกขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ใครสั่งเสื้อทักแชทไปเลยนะคะแม่นค่ะ
แล้วของพ่อได้รับของ แม่เป็นจิตนะ
โอ้พ่อ อันพ่อเพิ่นอยากได้อันสามสี เอ็กซ์ แอล สามสีอย่างละตัวนานแค่ไหนก็รอค่ะ
โอเครอวันที่หนึ่ง
จ้ารอวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งนะคะ
อันสามสี ฮัลโหลครับแม่ ครับ โอ้แม่โอนไม่ได้เหรอครับ ศูนย์สองศูนย์ครับ
ถือแล้วได้ค่ะ
สามเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้า หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หกเจ็ดสองครับ เหรอ
เอ้ามีค่ะ
ผมเห็นอยู่นะแม่
มีนะคะแม่
ครับครับแม่ขาดสองตัวสุดท้ายครับ เอาได้ได้ครับแม่ ขอบคุณครับ
มีน้องที่โอนมาแล้วเด้อค่ะ เด้งเด้งขึ้นอยู่หน้าจอลาอยู่เด้อนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แอดมินจะ
บางคนมันก็ไม่ขึ้นค่ะ เอาแม่นบอกค่ะ แสดงว่า Facebook มีปัญหาหรือเปล่าคะ
ทักทักของว่าของได้ก็เฟซของแม่อุ้มนะ
โอนไปแล้วขอบคุณนะคะ